ปล่อยสาวนำบ่ทันพี่น้อง เจ้าสองบ่ได้ออก 2 เดือนนะ ผลัดขน พัก 2 เดือนพี่น้อง ผลัดขนกำลังอันนี้แล้ว หลังจากหยุดไป 2 เดือน กำลังเอามาออกพี่น้อง กำลังมาไล่ใหม่ นกกำลังได้ 2 ปีพี่น้อง เข้าปีที่ 2 หลังจากผลัดขน ถ่ายขน ขนเต็มพี่น้อง 2 เดือนกว่า 3 เดือน จะออกมาไล่ใหม่ เฮ็ดดีคือเก่าพี่น้อง เจ้าสอง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนกต่ออีกตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวนี้สองกุก ไปเบิ่งอีกกุกหนึ่งบัดนี้ ตัวนี้ต่อใหญ่พี่น้อง ต่อประจำค่ายตัวนี้ มีอยู่สี่ต่อพี่น้อง ตัวนี้ย่างกายบ่ได้ มันเก๋าเกมเด้อ เริ่มสิเล่นคนตลอด กำลังปีกว่า บ่ทันขัดเข้าพะเนียด กำลังขัน เสียงน้อยตัวนี้ ผู้อ่างต้น อ่างคำเดียวพี่น้อง ขึ้นต้น เสียงน้อย เดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้อง